สวัสดีครับชาวไซก้อยครับกลับมาเจอกับผมต้าร์ ล่าเป้าท่านนี้มาแล้วครับมาเจอทุกคนทุกวันพร้อมกับฟุตบอลละสามคู่นะครับเอามาพูดคุยแล้วก็วิเคราะห์กันตรงนี้นะครับโดยตรงนี้ต้องขอบคุณสำหรับพักยกเจ็ดสิบเจ็ดด้วยนะขอบคุณกันทุกวันครับที่ทำให้เราได้มาเจอกันทุกวันแบบนี้นะฮะวันนี้สามคู่เนี่ยเริ่มมาจากบอลลีกหนึ่งคู่กับอีกสองคู่จะมาจากยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบสิบหกทีมสุดท้ายเลกสองนะครับคู่แรกไปดูลีกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษกันก่อนในเวลาตีสองสี่สิบห้าครับไปดูบอร์นมัธครับทีมอันดับสามวันนี้จะเปิดบ้านเจอกับทางปีเตอร์โบโรทีมอันดับบ๊วยอันดับยี่สิบสี่นะครับโดยคู่ที่เจอกันมาเกมล่าสุดเนี่ยเสมอกันศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันเลยนะครับต้องบอกว่าต่างกันราวฟ้ากับเหวเลยนะฮะบอร์นมัธเนี่ยชนะสามแพ้สองครับเกมล่าสุดแพ้กับทางเปรสตันนอตเอ็นมาสองประตูต่อหนึ่งครับส่วนทางปีเตอร์โบโรแพ้ห้าเกมรวดเลยนะครับเกมล่าสุดแพ้กับทางฮัดเดอร์ฟิลด์มาสามประตูต่อศูนย์ครับไปดูที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้ครับวันนี้บอร์นมัธเนี่ยแนวรุกจะมีทางไรอันคริสตี้กับทางโดมินิกโซลันเก้นะครับประสานงานกันครับส่วนทางปีเตอร์โบโรเนี่ยจะมีทางจอห์นสันคลาร์กแฮร์ริสครับปั้นเกมหน้าเป้าจะเป็นทางแจ็คมาริออตครับก็ต้องบอกว่าบอร์นมัธสะดุดแพ้มาเกมล่าสุดแต่ว่าเป็นการแพ้ครั้งแรกในรอบสี่เกมเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าคุณภาพยังสูงอยู่แล้วโดยเฉพาะเกมในบ้านเนี่ยต้องบอกว่าค่อนข้างจะแข็งแกร่งและต้องการทุกแต้มในการลุ้นในการจะเลื่อนชั้นในซีซั่นหน้านะวันนี้จัดเต็มแน่ๆครับต้องมาเจอกับปีเตอร์โบโรที่ห่วยสมเป็นบวยนะฮะและเกมเยือนเนี่ยสุดยอดเลยนะครับแพ้สิบจากสิบเอ็ดเกมล่าสุดเพราะฉะนั้นดูแล้วปีเตอร์โบโรน่าจะถอดใจแล้วครับกับการที่จะอยู่รอดในลีกแชมเปี้ยนชิพนะครับแล้วก็ผมมองว่าบอร์นมัธเล่นในบ้านด้วยแล้วก็คุณภาพดีกว่าด้วยน่าจะเปิดบ้านเอาชนะปีเตอร์โบโรสบายๆสองประตูต่อศูนย์ครับ คู่ที่สองเราไปที่เวลาตีสามไปดูยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบสิบหกทีมสุดท้ายนะครับเกมที่สองนะครับไปดูไบเยิร์นมิวนิกครับวันนี้จะเปิดบ้านเล่นนัดที่สองเจอกับทางเรดบูลซาลซ์บวกนะครับโดยคู่ที่เจอกันมาเกมล่าสุดเนี่ยเป็นทางไบเยิร์นมิวนิกกับซาลซ์บวกเสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันครับไบเยิร์นมิวนิกเนี่ยชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งครับเกมล่าสุดเสมอกับทางไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งส่วนทางซาลซ์บวกชนะสามเสมอสองครับเกมล่าสุดเอาชนะไรดอฟมาสี่ประตูต่อศูนย์ในเกมลีกนะครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่ครับว่าน่าจะลงสนามในวันนี้ครับไบเยิร์นมิวนิกเนี่ยข้างหลังจะมีทางนิคลาสชูเล่ครับตรงกลางจะมามูเซียล่าหน้าเป้าก็จะเป็นทางโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้นะครับส่วนทางซาลซ์บวกเนี่ยข้างหลังจะมีทางรัสมุสคริสเตนเซนนะฮะตรงกลางเบรนดอนอารอนสันแล้วก็หน้าเป้าจะเป็นทางคาริมอาเดเยมี่ครับก็ต้องบอกว่าไบเยิร์นอยู่ในช่วงแกว่งๆยังไงชอบกลนะครับขึ้นขึ้นลงลงยะคาดเดายากเหลือเกินช่วงนี้แม้ว่าคุณภาพต้องบอกว่าสูงกว่าแต่ว่าช่วงนี้ต้องบอกว่าใครจะถือหางทางไบเยิร์นต้องคิดหนักหน่อยฮะส่วนทางซาลซ์บวกเนี่ยมาถึงตรงนี้ไม่มีอะไรต้องเสียแล้วนะฮะเข้ามาถึงรอบนี้แล้วแล้วก็โอกาสเข้ารอบยังมีด้วยแล้วพวกเขาอยู่กันอยู่ในช่วงที่ฟอร์มดีมากๆในลีกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้มาสู้ตายแน่นอนครับไบเยิร์นชนะผมหวังว่าชนะแน่แต่ว่าไม่น่าจะผ่านแบบโอ้โห แบบถล่มทลายผมมองว่าน่าจะเต็มที่ได้แค่เฉือนครับผมมองว่าไบเยิร์นมิวนิกจะทำได้แค่เปิดบ้านเอาชนะซาลซ์บวกได้ในท้ายที่สุดหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับคู่สุดท้ายเราไปที่อังกฤษกันครับไปดูเกมที่แอนฟิลด์ครับในเวลาตีสามครับไปดูลิเวอร์พูลครับ วันนี้จะเปิดบ้านเจอกับทางอินเตอร์มิลานเป็นเล่นการเล่นเกมเกมที่สองนะครับเกมแรกเนี่ยลิเวอร์พูลบุกไปชนะได้ถึงจูเซปเป้เมซ่าสองประตูต่อศูนย์ครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดก่อนทั้งสองทีมกันนะครับลิเวอร์พูลในชนะสี่เสมอหนึ่งครับเกมล่าสุดเอาชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ดมาหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับส่วนทางอินเตอร์มิลานชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองครับเกมล่าสุดเพิ่งฟื้นนะฮะเอาชนะซาลานิตาน่ามาห้าประตูต่อศูนย์ครับไปดูที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับลิเวอร์พูลเนี่ยตรงข้างหลังจะมีทางอิบราฮิมาโกนาเต้วันนี้น่าจะเป็นโอกาสของเขานะครับตรงกลางนาบีเกต้าและหน้าเป้าก็ถอดด้ามเลยครับตัวใหม่ครับลุยส์ดิอาสครับส่วนทางอินเตอร์มิลานข้างหลังสเตฟานเดอฟรายครับตรงกลางมาโซโลโบรโซวิชและหน้าเป้าจะเป็นทางลาตาโรมาติเนสครับที่เพิ่งกดแฮตทริกใส่ทางซาเลนตาน่ามาเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็ต้องบอกว่าลิเวอร์พูลค่อนข้างจะได้เปรียบเยอะนะครับตุนมาก่อนด้วยแล้วสองประตูนะฮะแล้วก็วันนี้ได้เล่นในบ้านกลุ่มชะตากรรมอยู่ในมือครับต้องมาเจออินเตอร์มิลานที่วันนี้ต้องบอกว่าต้องลุยใส่ตั้งแต่นกหวีดดังเริ่มเกมต้องลุยใส่เลยซึ่งผมมองว่าเหลี่ยมเนี่ยจะเข้าทางลิเวอร์พูลครับมาบุกใส่ลิเวอร์พูลเนี่ยส่วนใหญ่จะสภาพศพไม่ค่อยสวยนะฮะแล้ววันเนี้ยลิเวอร์ต้องบอกลิเวอร์พูลสถานการณ์เล่นง่ายกว่าเยอะครับอินเตอร์มิลานมาแบบนี้ และเกมเยือนก็ไม่ค่อยดีอยู่แล้วด้วยครับอินเตอร์มิลานช่วงหลังเนี่ยไม่ชนะใครมาสี่เกมติดแล้วเพราะฉะนั้นดูแล้วโอกาสย้ำแค้นมีสูงครับผมมองว่าลิเวอร์พูลจะเปิดบ้านเอาชนะอินเตอร์มิลานด้วยสกอร์เดิมอีกครั้งครับสองประตูต่อศูนย์ครับสรุปตาลาเปาทั้งหมดของผมในวันนี้ครับคู่แรกที่ลีกแชมเปี้ยนชิพเนี่ยบอร์นมัธครับจะเปิดบ้านเอาชนะปีเตอร์โบโรไปสบายๆสองประตูต่อศูนย์ครับคู่ที่สองไบเยิร์นมิวนิกครับจะทำได้แค่เฉือนเอาชนะเรดบูลซาลซ์บวกหนึ่งประตูต่อศูนย์เท่านั้นครับและคู่สุดท้ายครับลิเวอร์พูลจะย้ำแค้นอินเตอร์มิลานด้วยการเปิดบ้านเอาชนะอินเตอร์มิลานด้วยสกอร์เก่าสองประตูต่อศูนย์ครับแล้วก็อย่าลืมกันนะครับเป็นกำลังใจสำหรับพวกเราไซด์ก้อยนะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์พวกเราด้วยเพื่อเป็นกำลังใจสำหรับคนทำงานครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลสนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้วพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่วันนี้ผมไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ